ยามบุญมากาไก่ กลายเป็นหงส์ ยามบุญลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมาหมาหมู กลายเป็นคน ยามบุญหล่นคนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์ นะ ก็เป็นอนุสติกับ อำนาจ อนุสติกับการเมืองได้เป็นอย่างดีนะ
อืม
เบื้องต้นเนี่ยโก้หนุ่มจะสังเกตได้ว่าสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตรที่เรืองอำนาจตั้งแต่การรัฐประหารเป็นต้นมา ถนนทุกสาย แม่น้ำทุกเส้นก็ได้ วิ่งไปที่บ้านป่ารอยต่อ บ้านตะบ้านป่าลอยต่อเนี่ยหัวบันไดน่าจะไม่แห้งนะโก้หนุ่ม
อืม
นะฮะเพราะทุกคนก็จะยามบุญมากาไก่มันก็จะกลายเป็นหงส์นี่แหละวิ่งกันแห่แหนแตนแต้ไปที่นั่น
ครับ อืม
ตอนนี้หลังจาก วันเวลาเปลี่ยน เส้น แห่งถนนแม่น้ำแต่ละสายไปที่จันทร์สองล่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยบ้านป่ากำลังจะแตกด้วยโก้หนุ่ม
อ่า
ครับ
เพราะนั้น จันทร์จึงบรรเจิดจ้าส่องล่าทุกแห่งทุกที่มุ่งไปสู่ที่นั่น
อืม
ผมว่ามันก็เป็นสัจธรรมธรรมดาของอำนาจ อำนาจอยู่ที่ไหนคนก็จะวิ่งไปหาที่นั่น
อืม
วันนี้อำนาจกำลังอยู่ที่จันทร์สองล่า ดังนั้น ก็เป็นธรรมดาเหมือนกัน ก็อย่างที่ผมบอกว่ายามบุญมากาไก่ ก็กลายเป็นผม
ครับ
เมื่อก่อนนี้คุณทักษิณนี่ใครเข้าไปคบหน่อยก็มีปัญหา
อืม
นะฮะ หรือบางคนเนี่ยเป็นทูตเป็นนักธุรกิจเป็นพ่อค้าเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการไปแตะไปสัมผัสหน่อย โอ้โหสารพัดมีปัญหาไปหมดนะฮะ ทุกวันนี้ ทุกคนอยากคบอยากหาอยากรู้จักอยากใกล้ชิด จะมีตำแหน่งแห่งหนจะเป็นรัฐมนตรีหรือไม่อยู่ที่พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรหรือเปล่า ไม่ใช่ เพราะนั้นตำแหน่งรัฐมนตรีตำแหน่งต่างๆทั้งหมดที่ใครจะวิ่งจะหากันมาที่จันทร์ส่องหล้าไปหมด ก็วันเวลาอำนาจมันเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนคนก็เปลี่ยนนะ
อืม
เราจึงเห็นการเมืองอย่างที่ปรากฏนะฮะ เอาละ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นอนุสติกับทุกคนว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่น เราบางคนบุคคลภายนอกเนี่ยนะเราบางทีมองอย่างที่เมื่อกี้นี้ผมฟังคุณหนุ่มคุณโก้อ่านคอมเมนต์ของคนฟังคนชมเนี่ย คือบางทีเราไม่อยู่กับตรงนั้นเนี่ยบางทีเราไม่รู้หรอก เราอยู่
อืม
ครับ
ข้างนอก เราก็จะวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันไปสารพัดร้อยแปดพันประการ แต่เราก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมคนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ไอ้นี่ไม่ทำอย่างนั้นไอ้นั่นไม่ทำอย่างนี้
อืม
ทำไมมันทำไม่ได้วะบางทีเราก็แปลกใจว่ารัฐประหารมีอำนาจเต็มทำไมตรงนี้ไม่ทำวะนะ ก็บางทีจัดรายการคนก็วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์คนจัดรายการเฮ้ยทำไมเรื่องนี้ไม่เอามาพูดว่าเรื่องนี้ไม่เอามาวิเคราะห์ว่าอะไรเงี้ย
ครับ
ลึกๆเบื้องหลังแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็มีเหตุผลอยู่ในตัวของมัน สิ่งหนึ่งซึ่งผมกำลังนั่งมองและกำลังนั่งดูเนี่ยผมว่างานเนี่ย ครอบครัวของคุณทักษิณโดยเฉพาะตัวคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย พลาดและก็ผิดไม่ได้ทีเดียว
อืม
แค่ชุดขาว ก็มีเรื่อง นะเอาวิพากษ์วิจารณ์กัน
<laughs> ลุงสามเม็ดห้าเม็ดเนี่ยนะอืม
อ่าหรือสามเม็ดห้าเม็ดเนี่ย ก็ วิพากษ์วิจารณ์ตำหนิติเตียนกันเป็นเรื่องเป็นราวไปได้เหมือนกัน ดังนั้นผมมานั่งดูว่า คนรัก มันก็รักมาก คนเกลียด ก็เยอะ และเกลียดเนี่ยมันไม่ใช่เกลียดธรรมดาผมนั่งดูจากโซเชียล วิทยุโทรทัศน์อะไรก็แล้วแต่
มันเกลียดฝังใจอาจารย์
เกลียดฝังใจเกลียดเข้ากระดูกดำเกลียดแบบชนิดว่าไม่เปลี่ยนเกลียดแบบฝังลึกแบบโคตรเง่าสักหลาด คนเกลียดแบบเนี้ย มีไหมมี ทั้งทั้งที่สถานการณ์วันเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว แต่คนเกลียดประเภทอย่างนี้
ครับ
ยังมีอยู่ แล้วก็ยังมีเยอะ หรือบางคนเคยรักมากถวายหัวถวายชีวิต ก็กลายมาเป็นคนเกลียดแบบ ถวายชีวิตของการเกลียดเหมือนกัน
อืม
อย่างที่เราเห็น ดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าการย่างก้าวของคุณทักษิณและครอบครัว งานเนี่ย ต้องไม่พลาด แล้วก็ต้องไม่ผิดซ้ำรอย
อืม
คือผมมานั่งมองนะโก้หนุ่ม
ครับ
งานเนี่ยกว่าจะกลับมาได้เนี่ยมันใช้เวลา สิบเจ็ด สิบแปด ปี
อืม
มันไม่ใช่ระยะเวลาสั้นเลยนะเกือบยี่สิบปีเนี่ยมันสองทศวรรษของมนุษย์เนี่ย ถ้าอายุของคนหกสิบปีเนี่ยมันปาเข้าไปเกือบครึ่งเหมือนกันนะ
ฮะ อืม
ต้องใช้เวลาเดินทางกว่าจะกลับประเทศไทยได้ และผมถึงบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการเลือกตั้งสมัยคุณยิ่งลักษณ์คุณสมัคร และรวมทั้งมาสมัยคราวที่แล้วหมอชลน่านก็ตามนะฮะ
ฮะ
ที่เป็นหัวหน้าพรรคไม่ว่าจะเป็นคุณสมพงษ์ใครตะใครจนกระทั่งมาพ่ายแพ้ของก้าวไกลในครั้งนี้ เป็นเรื่องกินบุญเก่าทั้งสิ้นนะโค
อืม
บุญเก่าของสามสิบบาทบุญเก่าของกองทุนหมู่บ้านและก็บุญเก่าเรื่องอื่นๆทั้งหมดเลย
อืม
และถ้าบุญเก่านั้นเป็นบุญเก่าที่ตัวเองไม่ได้มาแสดง แปลว่าเป็นบุญเก่า คุณสมัครก็มาแสดงแทนคุณยิ่งลักษณ์ก็มาแสดงแทน คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ก็มาแสดงแทน และคราวที่แล้วนี้ก็เป็นเรื่องของคุณหมอชลน่านมาแสดงแทน ตัวจริงเสียงจริงไม่ได้มาเลยคือตัวคุณทักษิณ
อืม
คนก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมมันไอ้นั่นไอ้นี่แล้วก็ตัวเขาหรือเรียกร้องที่จะให้มาอะไรก็แล้วแต่เถอะ ผมถึงบอกว่ามันเป็นบุญเก่าและมันเป็นบุญที่แฝงอยู่ในตัวของเขา
อืม
ทำให้เขาชนะเลือกตั้งกลับมาอันดับสองในคราวที่แล้ว
ฮะ
คราวนี้ ตัวจริงเสียงจริง มาเอง
อืม
ลูกนี่ยิ่งกว่าพ่อนะโก้หนุ่ม
อืม
ลูกเนี่ยมันสายเลือดยิ่งกว่าพ่อ
อืม
น้องสาวนี่ก็ยังห่าง
ครับ
นะฮะ ดังนั้นเนี่ยคราวนี้เขาให้มาแสดงแล้วแสดงเต็มที่ด้วยตัวเองด้วยลูกก็คือตัวเองนั่นแหละ ใครจะมาบอกว่าเป็นนายกซ้อนนายกจะเป็นนายกสิงห์ จะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่ ผมว่าถ้าเขาเป็นได้เองเนี่ยเขาเป็นไปแล้ว
ฮะ
แต่เผอิญด้วยเงื่อนไขข้อจำกัดเขาเป็นไปไม่ได้ จึงเอาลูกมาเป็น
อืม
ดังนั้นการเอาลูกมาเนี่ยมันยิ่งกว่าตัวเองอีกนั่นก็คือตัวจริงเสียงจริงที่จะต้องแสดงแหละ
อืม
ครับ
เพราะนั้นใครจะมาพูดว่ามันออฟไซด์ไปบ้างไอ้นั่นไอ้นี่ผมว่าเลิกพูด
อืม
นะฮะ คราวนี้ เขาให้มาแสดงแล้วแล้วเล่นเอง เขียนบทเองกำกับเอง
อืม
ถ้าไม่สร้างเรื่องใหม่ ไม่ทำบุญใหม่ กินแต่บุญเก่าเนี่ยมันไม่ได้แล้ว เพราะบุญเก่าเนี่ยมันไม่มีคู่ต่อสู้ที่มาแข่ง
อืม
ไล่บี้ขยี้เหมือนปัจจุบัน
อืม ครับ
ขณะนี้มาแสดง เต็มตัว จากระยะเวลา สิบเจ็ด สิบแปด ปีมา แล้ว คนที่ไล่ล่ากำลังเป็นคู่แข่งอย่างลด อะไรหายใจลดต้นคอโก
อืมอืม
แล้วก็ชนะตัวเองมาแล้วพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าชนะในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วคือก้าวไกล คราวนี้ผมถึงบอกว่าผลงานไม่ดีไม่โดดไม่เด่นไม่เป็นที่ประจักษ์ และก็ไม่สร้างบุญใหม่ที่ผมใช้คำว่าไม่มีผลงานอะไรชนิดที่มัน
อืมอืมอืม
โดดเด่นเป็นที่ต้องการของพี่น้องประชาชนปัญหาเศรษฐกิจที่สักแต่ว่าพูดพูดพูดกันเนี่ย มันจะมากันกี่โมง แล้ว
อืม
อืม
ก็อย่างที่ว่ากันก็บอกว่าดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็จะปรับรูปแบบเปลี่ยนวิธีการแล้วเท่าที่ผมฟังฟังนี่จะเน้นไปที่คนเปราะบางมากที่สุด
ฮะ
แล้วก็อาจจะผสมผสานทั้ง
อืม
เทคโนโลยีและก็แมนนวลอะไรก็แล้วแต่
อืม
ทั้งหมดเหล่านี้ ต้องมาเร็วและมาไวและที่สำคัญที่สุด พลาดเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ไม่ได้ เพราะมันมีเรื่องจ่อคอหอยจริยธรรมตั้งแต่สมัยเรียนก็
อืม
ปลุกผีกันขึ้นมา สนามกอล์ฟอันพายยายเนื่อม
อืม
ก็ตามเข้ามา
อืม
และ ถ้าขืนทำงานไปแล้ว ยังปล่อยให้เกิดความผิดพลาดบกพร่องหรือ มีการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันเหมือนในอดีตที่ปรากฏ
อืม
เพราะว่าข่าวนี้นะโก้
ฮะ
มันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยนะ
อืมอืม
อืมอืม
คือแปลว่าถูกฝังไปแบบสนิท แล้วก็การเมืองจะเปลี่ยนไปอีกเรื่องอีกราวอีกไม่ใช่ของเพื่อไทยแล้ว
อืม
ไปไปมามาคราวนี้ถ้าไม่มีผลงานที่โดดเด่นไม่ แล้วยังมีเรื่องการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันหรือมีการผิดแล้วผิดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนในอดีต
ฮะ
จะเหลือสักกี่เสียง
อืม
บริวารว่านเครือจะกระจัดกระจายไปขนาดไหน
อืม
จะมีเงินมากขนาดไหนอย่างไรมีอำนาจใหญ่โตในขณะนี้อย่างไร แต่ เมื่อให้โอกาสในหลายครั้งแล้วเอาละครั้งอื่นๆมันอาจจะโอกาสไม่เต็ม แต่คราวนี้เป็นโอกาสเต็มเต็มเต็มที่เต็มกำลังเต็มคาราเบล
อืม
ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
อืม
ไม่มันก็เหมือนกับ
อืม
พลเอกประยุทธ์ที่เคยเป็นมามีอำนาจเต็มคาราเบล แล้วในที่สุดโก้เห็นไหม เลือกแล้วได้สามสิบเสียง
อืม
เต็มคาราเบลยิ่งกว่าทักษิณชินวัตรนะโก้
ครับ
อืม
จะได้สามสิบเสียง เป็นคำตอบบอกว่า
ครับ
ให้อำนาจเต็มมาเจ็ดแปดเก้าปี แต่ ยังไม่มีอะไรเป็นที่กระแทกความรู้สึกเปลี่ยนความรู้สึกหรือเป็นที่โดนใจในผลงาน
อืม
ในที่สุดก็จะเหลือกลายเป็นพรรค
อืม
แค่เล็กๆกลางๆสามสิบเสียงเท่านั้น ผมยังมองเลยว่าเพื่อไทยคราวนี้
อืม
ถ้าไม่สามารถ อย่างที่ผมพูดมาทั้งหมด แล้วถนนทุกสายกำลังจันทร์ส่องล่าอยู่ที่นั่น ในที่สุด ผมว่ามันอาจจะไม่ต่างกว่ารวมไทยสร้างชาติก็ได้นะ
อืม
พลเอกประยุทธ์คราวที่แล้วลงเลือกตั้งแล้วไม่ได้มีพรรคการเมืองเป็นของตัวเองเป็นพลังประชารัฐก็ตาม
อืม
เขายังได้เป็นร้อยนะโก้ แล้วตัวนายกยังได้คะแนนเสียงมาอันดับหนึ่งในใหม่ๆเพียวๆตอนหลังจากรัฐประหาร
อ่า
อ่าตอนตอนช่วงแรกๆแต่คราวนี้นี่เต็มๆเลยโดดมาเป็นหัวหน้าพรรคเอง มันก็ไม่ต่างอะไรกับ อ่าพลังประชารัฐ หรือเพื่อไทยตอนที่ เป็นฝ่ายค้านนี่ยังมีคะแนนปาเข้าไปเป็นร้อยๆอ่ะ นะ
อืมอืม
เกือบสองร้อยเสียง แต่คราวนี้เป็นรัฐบาลเนี่ยพรรคการเมืองต่างๆมันจะพังก็ตอนเป็นรัฐบาลทั้งสิ้น พรรคประชาธิปัตย์พอเป็นรัฐบาลก็พังนะหรือพรรค
อืม
ครับ
ชาติไทยพอหลังจากเป็นรัฐบาลแล้วก็พัง คราวนี้ เพื่อไทย เป็นรัฐบาล ที่แล้วมาคู่แข่งมันอาจจะยังไม่ เหมาะสมกันฝ่ายตรงข้ามอาจจะไม่พอฟัดพอเหวี่ยง แต่คราวนี้ เป็นคนละรุ่นคนละแนวคิด คนละกลุ่ม โดยเฉพาะก้าวไกล นะฮะ ผมเชื่อเหลือเกินว่า ก็จะไม่ต่างอะไรกว่าลุงตู่ที่เหลือสามสิบเสียงถ้าข่าวนี้จะเกิดก็เกิดในคราวนี้ในระยะเวลาสามปี
อืม
ซึ่งไม่ยาวเลยนะโก้หนุ่ม
อืมอืมอืม
ฮะ
ถ้าสามปีนี้ เสกเนรมิตผลงานอะไรไม่ได้ที่กลับมานั้นจบ
อืม
และที่เอาลูกมาเป็น ก็จบ ทุกอย่างจะถูกจบถูกฝังถูกกลบไป
อืม
ก็ในระยะสามปีที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่แหละผม
อืม
อืม
ครับครับ
อืม
มี
ครับ
อาจารย์อาจารย์ว่ามันจะเป็นเรื่องง่ายไหมเพราะว่าในอดีตเนี่ยเขาเป็นรัฐบาลพรรคเดียวแต่สถานการณ์ปัจจุบันมันเป็นรัฐบาลผสมนะอาจารย์นะ
อะไรจะแลกเปลี่ยนไหม ถึงแม้ว่ารัฐบาลผสมนะเท่าที่ผมมองเนี่ยตัดจากพลเอกประวิตรออกไปแล้วนอกนั้นไม่มีหือไม่มีอือหรอก
ครับ เหรอ
รวมไทยสร้างชาติจะว่าไปแล้วมันก็เป็นสายของเพื่อไทยอยู่พอสมควร
อืม
แม้แต่กลุ่มคุณอนุทินคืออย่างที่ผมบอกมันมีข้อจำกัดทางการเมืองนะหนุ่ม มันจะดิ้นไปซีกอื่นไม่ได้ที่แล้วมามันมีความคล่องตัวร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อืมอืม
คราวนี้แม้ว่าจะไม่มีความคล่องตัวร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สถานการณ์มันบีบให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าต้องอยู่ซีกนี้
อืม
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 จะดิ้นจะพังอะไรไปยังไงก็แล้วแต่ก็ยังจะอยู่ซีกนี้และซีกนี้ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็ยังเป็นของเขาอยู่
อืมอืม
แล้วถ้ามีการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็จะไปหลอมรวมกัน
ใช่ครับ อืม
ผมจึงถือว่าครั้งนี้เป็นการพิสูจน์ครั้งสุดท้ายของครอบครัวชินวัตรนะ